ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันนะคะ ก็จะเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ของตัว Parker นะคะ เป็นตัว Parker Vector Aurora นะคะ เป็น gift set ตัวที่ทำออกมาส่งท้ายปี สองห้าหกห้า นะคะ ก็ออกมาในช่วงคริสต์มาสแล้วก็ New Year ปีนี้นะคะสำหรับตัวโมเดลนี้นะคะทำออกมามี สอง สีนะคะ ในคลิปนี้เราจะนำมาให้ชมตัวที่เป็นตัวสี blue นะคะ ก็คือ Parker Vector Aurora Set Blue นะคะ ก็จุดเด่นของตัวรุ่นนี้นะคะ จะมาเป็นตัว Full Option แบบนี้เลยนะคะ พร้อมเป็นตัวกล่องของขวัญ ถือว่าสวยงามมากๆนะคะ เวลาที่เราได้มานะคะ มันจะมาเป็นตัวกล่องไซส์ใหญ่แบบนี้เลย อ่า ครบชุดนะคะ นี้ในกล่องเวลาเปิดมาก็เหมาะเป็นของขวัญมากๆเลย ก็คือจะได้เป็นตัวปากกานะคะ ที่เป็นหัว Rollerball หนึ่งด้าม ตัวหัว Fountain Pen นะคะ หนึ่งด้าม สามารถที่จะใช้เป็นตัว ดูโอได้นะคะ อย่างตัว body ที่เขาให้มาในด้ามแบบนี้นะคะ ลักษณะเนี่ยของสองตัวนี้เนี่ยตัวด้ามเป็นตัว body เดียวกันนะคะ เวลาที่เราเปิดมาหัวปากกาตัวนี้เขาเรียกว่า Fountain Pen นะคะ และที่สำคัญเขาแถมตัวลูกสูบให้ด้วย เฉพาะตัวลูกสูบก็ราคาอยู่ที่หลายร้อยบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้เอาไว้ใช้ในการที่เราจะสูบน้ำหมึกจากหมึกขวดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราสะดวกที่จะใช้เป็นตัวหมึกหลอด เราก็สามารถที่จะ ใช้อันนี้เขาแถมมาให้นะคะ หนึ่งกล่องก็คือได้ทั้งหมดห้าหลอดเลยนะคะ เวลาใช้งานเนี่ยเราก็เอาหมึกหลอดใส่ลงไปได้นะคะ อันนี้ก็คือการใช้น้ำหมึกจากหมึกหลอด เราก็จะได้ตัวปากกาที่เป็นหัว Fountain Pen อ่า นี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการใช้ Fountain Pen นะคะ เราสามารถที่จะหมุนตรงนี้ออกนะคะ แล้วเราใช้ตัวหัวที่เป็นตัว Rollerball แทนได้นะคะ หมึก Rollerball จะมาเป็นหมึกเหล็กแท่งแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ลงไปได้ง่ายๆ อ่า แค่หมุนเปลี่ยนนะคะ เราก็ได้เป็นปากกา Rollerball อีกหนึ่งด้าม คุ้มจริงๆนะคะ สำหรับตัวนี้ Aurora Blue นะคะ ก็ในเซตนะคะ มีปากกานะคะ มีหัวสองแบบนะคะ แล้วก็มีน้ำหมึกหนึ่งกล่องที่เป็นหมึกซึมนะคะ แล้วก็หมึกหลอดอีกหนึ่งชิ้นนะคะ รวมไปจนถึงใจดีมากๆนะคะ แถมตัวซองหนังให้อีกหนึ่ง อันนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นซองหนังที่ตีตาแบรนด์ Parker เลยนะคะ เป็นตัวสีออก metallic เทานะคะ ถือว่าเป็นตัวสีที่เป็นทันสมัยมากๆนะคะ แล้วก็ตัว body ด้านในนะคะ มีมาให้ใส่ได้ทั้งหมด สาม ด้ามนะคะ เราก็เอาไปใช้กับปากกาที่เราพกพาได้ ข้อดีของที่เรามีตัวซองบรรจุปากกานะคะ มันจะทำให้ปากกาเราไม่เป็นรอยนะคะ ก็เราก็จะใส่ไว้ แล้วเราก็พกลงไปในกระเป๋าที่เราถือนะคะ หรือกระเป๋าเอกสารก็ได้ เราก็จะมีปากกาได้ใช้ถึงสามด้ามนะคะ ถือว่าชุดนี้นะคะ ได้รับผลตอบรับนะคะ ก่อนที่ของจะมาถึงนะคะ ก็มีลูกค้าออเดอร์เอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตามหาเป็นเจ้าของกัน เพราะว่าปกติพอเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นพิเศษแบบนี้นะคะ ทำมาแค่หนึ่งซีซั่นนะคะ เวลาที่ของส่งเข้ามาแล้วนะคะ อาจจะไม่มีเพิ่มแล้วนะคะ สำหรับตัวนี้ก็อันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งสีนะคะ สำหรับใครที่สนใจอีกสีหนึ่งนะคะ สามารถดูในคลิป YouTube ได้นะคะ ก็อยู่ในห้อง Playlist เราก็เลือกปากกาเวกเตอร์นะคะ ของ อ่า ใน YouTube ช่อง Penbrandname นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ธิดาขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ